จ้าเอ๋ เราไปหาไข่ขาวปะ ปะ ผ้าผูกคอนี่เธอเนี่ย สุดยอดเลย นี่ถั่วขึ้นแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยหาอะไรขุดโอ้ขุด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  ขุดหาอะไรลูก อ้าว หาอะไรคะ โอ้ต้นมะเฟืองน้อยนั่น ไข่ขาวคุณหาอะไรคะ มะเฟืองน้อยนั่น ไข่ขาวจะขุดเหรอ นี่ ไข่ขาว อันนี้ก็ พี่ทองพี่ทองคนหล่อ ดูสิดิดูหน้าพี่ทองสิเนี่ยหล่อตรงไหนนี่ เห็นละต้นไอ้ย่า ข้าวลงขุดเลยลูก ใช่